สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบโดยการใช้ PSP เนี่ย เล่น OSU ดูนะฮะ <laughs> มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ผมจะเล่นโดยไม่มองจอนี้นะ เพราะผม มองไม่รู้เรื่องแน่ๆ จะมองจอหลัก จอเนี่ยฮะ โอเคนะครับ <laughs> จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ขอลอง easy ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ถนัด <laughs> บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เนี่ยโอ้เนี่ย โอ้โห ไม่โดนเลยครับ บังคับยากเนี่ย โอ้โห ยากยาก เย่ <laughs> วิฮิวโอ้ย นิ้วสดเลย นี่ <laughs> คะแนน 36,000 แรง C นะครับ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ บาย